ก็ช่วงนี้นะครับก้าวเข้าสู่เดือนสุดท้ายของปีนะครับเดือนธันวาคม ก็ช่วงสิ้นปีเนี่ยจะเป็นช่วงปีใหม่ที่หลายๆคนเนี่ยก็เดินทางกลับบ้านกันนะครับ ทางคปภ.เลยชวนมารู้ทันประกันภัย เติมเรื่องของตัวพรบเนี่ยก่อนการเดินทางครับคปภ.ชวนประชาชนเตรียมพร้อมก่อนเดินทางช่วงสิ้นปีกับสาระน่ารู้เรื่องประกันภัยพรบไขความสำคัญสิทธิประโยชน์และข้อดีที่ควรรู้ผ่านคลิปความรู้เข้าใจง่ายเพื่อความปลอดภัยบนท้องถนนครับ
สวัสดีค่ะทุกคน วันนี้สำนักงานคปภ.มีเรื่องใกล้ตัวที่หลายคนอาจจะยังไม่รู้ หรืออาจจะเคยได้ยินแต่ยังไม่เคลียร์มาเล่าให้ฟังกันค่ะ ซึ่งหนึ่งในนั้นก็คือเรื่องของการประกันภัยพรบนั่นเองค่ะ หลายคนอาจจะคุ้นเคยกับคำว่าประกันภัยพรบมากกว่าประกันภัยรถภาคบังคับใช่ไหมล่ะคะ แต่จริงๆแล้วมันคือสิ่งเดียวกันค่ะ ประกันภัยพรบคือประกันภัยตามพระราชบัญญัติคุ้มครองผู้ประสบภัยจากรถปีพศ สองพันห้าร้อยสามสิบห้า ที่กฎหมายกำหนดให้รถทุกคันต้องมีการจัดทำเพื่อคุ้มครองช่วยเหลือและเยียวยาประชาชนทุกคนที่ได้รับบาดเจ็บหรือเสียชีวิตจากอุบัติเหตุที่เกิดจากการใช้รถใช้ถนน ไม่ว่าจะเป็นคนขับคนโดยสารหรือแม้กระทั่งคนเดินถนนนั่นเองค่ะ ทีนี้ปิ่นจะพาทุกท่านมารู้จักกับความคุ้มครองตามประกันภัยพรบกันดีกว่าค่ะ โดยความคุ้มครองตามประกันภัยพรบสามารถแบ่งออกเป็นสองกรณีดังนี้ค่ะ โดยอันดับที่หนึ่งก็คือค่าเสียหายเบื้องต้น โดยจ่ายให้กับผู้ประสบภัยจากรถทุกคนภายในเจ็ดวัน โดยไม่ต้องพิสูจน์ถูกผิดในกรณีดังต่อไปนี้ค่ะ ถ้าเกิดบาดเจ็บจะได้รับค่ารักษาพยาบาลตามจริง แต่ไม่เกิน สามหมื่น บาท แต่ถ้าถึงขั้นสูญเสียอวัยวะ ทุพพลภาพถาวร หรือเสียชีวิต จะได้รับค่าชดเชยหรือค่าปลงศพอยู่ที่ สามหมื่นห้าพัน บาท แต่ถ้าเป็นกรณีแรกก็คือบาดเจ็บ แล้วต่อมาสูญเสียอวัยวะ หรือเสียชีวิต ก็จะได้รับความคุ้มครองอยู่ที่สูงสุดไม่เกิน หกหมื่นห้าพัน บาทค่ะ ในกรณีที่สองก็คือค่าสินไหมทดแทน โดยจะจ่ายให้กับผู้ประสบภัยที่ได้รับการพิสูจน์แล้วว่าเป็นฝ่ายถูก ในกรณีดังต่อไปนี้ค่ะ บาดเจ็บจะได้รับค่ารักษาพยาบาลตามจริงไม่เกิน แปดหมื่น บาท และถ้าเสียชีวิตหรือทุพพลภาพถาวรสิ้นเชิง จะได้รับค่าสินไหมทดแทนสูงถึง ห้าแสน บาทกันเลยทีเดียวค่ะ และทุกท่านรู้หรือไม่คะ ว่าถ้าเจ้าของรถนำรถไปใช้ หรือผู้ใช้รถไม่ได้มีการจัดทำประกันภัยพรบ ก็จะมีโทษทางกฎหมายด้วยนะคะ โดยมีรายละเอียดดังนี้ค่ะ เห็นไหมล่ะคะว่าการประกันภัยพรบมีประโยชน์กับเรามากๆกันเลยทีเดียวค่ะ เพราะฉะนั้นอย่าลืมทำประกันภัยพรบให้รถของเรา เพื่อความปลอดภัยและความอุ่นใจของเรา และคนอื่นๆบนท้องถนน ประกันภัยพรบซ่อมคนไม่ซ่อมรถ ถ้ามีคำถามเพิ่มเติม หรืออยากรู้เรื่องเกี่ยวกับประกันภัยในประเภทไหนอีก ก็สามารถคอมเมนต์บอกกันมาได้เลยนะคะ และที่สำคัญอย่าลืมกดติดตามโซเชียลมีเดียของทางสำนักงานคปภ. โอ ไอ ซี Thailand และสอบถามรายละเอียดเพิ่มเติมได้ที่ แชทบอท at โอ ไอ ซี Connect หรือสามารถโทรได้ที่สายด่วนคปภ. หนึ่งหนึ่งแปดหก ได้เลยค่ะ คปภ.คุ้มครองผู้ทำประกันภัย ประกันภัยคุ้มครองคุณ